วันนี้ผม จะมาสอนแจก ตัวละครดี วันนี้ผมจะมาสอนแจกตัวละคร DC2 ของตัวเองที่เราสร้างกันนะครับ อย่างแรกคุณต้องไปติดตั้งอันนี้มาก่อนเลย แอปเนี้ย แอปที่ไว้ติดตั้งไง ต้องติดตั้งมาซะ ติดตั้งแล้วคุณก็ เข้าไปใน DC2 เลย เมื่อเราเข้ามาใน DC2 แล้วนะครับ กดเข้าไปที่ นี่ ฟ้าที่มันมีรูปสีคนเนี่ย เห็นไหม กดเข้าไป แล้วคุณก็เรียก ตัวที่คุณจะแจกครับ สมมติผมจะเรียก นี่ Manda Singular Point กดไปที่3ขีดตรงนี้ครับ จึ๊บ แล้วกดไปที่ข้างล่างใต้สุดเลย จึ๊บ แล้วถ้าคุณไปโหลดแอปนั้นมาแล้ว เดี๋ยว เอาใหม่นะครับ นี่ ถ้าคุณไปโหลดแอปนั้นมาแล้ว คุณก็ต้อง สร้างบัญชีก่อนนะครับคุณถึงจะโหลดได้ครับ แล้ว ถ้าคุณตั้งค่าบัญชีเสร็จแล้ว คุณก็เข้ามาใน DC2 แล้วก็เรียกตัวละครเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดไปที่ แบ่งปันด้วยอันนี้ครับ จึ๊บ กดเข้าไปเลย นี่มันก็จะมาโผล่ในแอปนี้นะครับ แล้วก็กด ตกลงไปเลย ไม่ใช่ แล้วกดตกลงเลย แล้วก็ รอให้มันดาวน์โหลดเสร็จนะครับ รอไปรอไปแล้วยาวๆ รอไป มันช้าไปแล้วเนี่ย แหม มันช้ามากเลย เดี๋ยวใหม่นะครับ มัน เอาตะกี้ผมเด้งออกนะครับ ก็คือ คุณดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็มันจะมาโผล่หน้านี้ใช่ไหมครับ ให้คุณเลื่อนลง แล้วก็กดไปที่สร้างลิงก์ จึ๊บ แล้วกดคัดลอกลิงก์ จึ๊บ แล้วมันกำลังสร้างลิงก์ครับ ถ้ามันขึ้นนี้แปลว่าใช้ได้แล้วครับ คุณก็เข้าไปใน YouTube เลยครับ เมื่อเราเข้ามาใน YouTube แล้วครับ ก็กดเข้าไปที่ สร้างช่องเหมือนเดิมเลย แล้วก็อัปโหลดวิดีโอ ก็เรียกวิดีโอที่คุณต้องการนะครับ สมมติผมแจก แมนด้าซิงคูล่าพอยใช่ไหมครับ ก็ผมก็จะเอาเป็นคลิปแมนแจก คลิปนี้ครับ แจก แจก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 แล้วกัน แล้วก็ คุณก็พิมพ์ชื่อ คลิปไปนะครับ แล้วก็คุณก็กดเข้าไปที่ว่าเพิ่ม คำอธิบาย แล้วคุณก็เขียนไปว่า เดี๋ยว เขียนอะไรก็ได้ครับ แต่ผมเขียนแจกเพราะผมแจกไง แล้วคุณก็กดค้างครับ กดค้างตรงนี้เลย แล้วก็กดวาง นี่ครับ ถ้ามันได้เป็นอย่างนี้ก็แปลว่ามันใช้ได้นะครับ แล้วคุณก็กดออกครับ ถัดไป อัปโหลดแล้วครับ เดี๋ยวก็รอครับ รอครับ รอไปยาวๆเลยนะเนี่ย ไม่มีวันไหนที่จะรอได้ถึงวันนี้ เฮ้ย เพลงอะไรก็ไม่รู้ ร้องไปเฉย ตัดเสร็จแล้ว <coughs> โอเคนะ นี่ไง เพื่อนฉัน ที่เขาเพิ่งทำช่อง มาไม่กี่วันนี้เอง เขาชื่อน่าจะชื่อว่าชนัดนะ เดี๋ยวชื่อเล่นเขาชื่อ ปานนั่นแหละ เป็นเพื่อนสนิทเลยแหละ เดี๋ยวครับ เข้าไปดูก่อน นี่ครับคลิปที่ถ้าเราอัปโหลดเสร็จแล้ว แล้วกดเข้าไปที่คลิปล่าสุดได้เลยครับ นะครับ แล้วเราก็ นี่ครับคลิปล่าสุดที่เราแจกไปแล้วกดเข้ามาที่ ความคิดเห็นนี่ครับ แจกนี่ไงลิงก์ที่เราเพิ่งสร้างไปเมื่อกี้ครับ ลองกดเข้าไปดูครับ มันใช้ได้จริง เชื่อผมเถอะ ผมแจกมาหลายตัวแล้วนะ ไม่ใช่หรอกเพิ่งแจกไปตัวแรกเมื่อวานนี้เอง ตัวแรกเมื่อวานก็จะเป็นก็ซิล่าซิงกูล่าพอยร่างแรกก็แหละ โอเค นี่ครับก็จะขึ้นหน้านี้อ่ะกดไปที่ หรือไปที่เว็บไซต์ แล้วก็ รอ มันก็จะขึ้นว่าดาวน์โหลด กดดาวน์โหลด แล้วกดดาวน์โหลดโดยตรง แต่ผมมีอยู่แล้ว ผมไม่ดาวน์โหลดหรอกนะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ บ๊ายบาย